อีชูอีชูคุยกับนานุกไหมเนี่ย นี่นี่นี่ อ่ะสวัสดีนานุกแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแฟน แฟนคิดถึงแฟนไหม
ทำไมโซน่าไม่เป็นอย่างนั้นน่ะ
เอ้า
ผมนี่
นี่ไงนะนุกเปลี่ยนสีผมไหมหล่อไหม และ
อยากเอาสีดำมากกว่า
เอาเหรออ๋ออันนี้คือเป็นคำสั่งแฟนใช่ไหม ต้องทำสีดำใช่ไหม แล้วถ้าทำสีนี้
ใช่แล้ว
แล้วถ้าทำสีนี้จะรักไหมเนี่ย
ก็น่ารักนิดเดียวนะ
อ๋อ ยังไงยังไงก็น่ารักอยู่ใช่ไหม
น่ารักนิดเดียว
แล้วคิดถึงคิดถึงคิดถึงนานุกเท่าไหน
เยอะ
เยอะขนาดไหนล่ะ เท่าไหนเอาลองทำมือสิ โอ้
Mini heart mini heart
อ๋อ
แม่
คะ
ทำไมผมนานุกถึงเป็นสีเทาสีขาวทำไมเมื่อไหร่จะเป็นสีดำพี่เป็นห่วงผมสีดำนะนุกจัง
อ๋อเดี๋ยวก็เป็นสีดำเนาะ อืม